ไปที่คุณธมลรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าถามเรื่อง
ถามเรื่องที่ค่ะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่นครปฐมค่ะ
ค่ะเป็นที่
แต่ว่าตัวดิฉันน่ะอยู่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ ที่ดินแบบไหนคะ
อืมทีนี้แม่ อืม แม่ให้ที่ไว้ค่ะ ที่นี่ก็มีบ้านแต่ว่าตอนนี้แม่เสียไปแล้วก็เป็นบ้านร้างอะค่ะ แต่ที่เราไม่มีโฉนดไม่มีหลักฐานอะไรเลยอะค่ะ
อืม
อืม
แล้วจะถามว่าไงครับ
จะถามว่าถ้าเราจะไปขอโฉนดหรืออย่างเงี้ยค่ะ จะต้องทำยังไงอะค่ะ
ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อยู่ที่ตำบลไหนหมู่บ้านไหนเนี่ย
เอ่ออยู่นครปฐมอำเภอเมือง นครปฐมอยู่อะไรแต่เดี๋ยวก่อน
ที่กี่กี่
อำเภอเมืองเอ่อหมู่แปดที่แปดสิบตารางวาค่ะ
ที่กี่ตารางวา ไม่มีเอกสารสิทธิ์
อืม
ค่ะ
อืม
คุณแม่ก็คืออาศัยอยู่ที่นั่นมานานเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่ท่านจะเสีย
ค่ะอยู่ค่ะก่อนท่านจะเสีย
อืม
แล้วก็เกิดมาก็เกิดอยู่ตรงนั้นนะคะดิฉันน่ะ และตอนนี้แต่งงานแล้วมาอยู่กรุงเทพแต่ว่าตอนนี้ก็แก่แล้วก็คิดอยากจะไปอยู่อะค่ะ
อืม
แต่ทีนี้มันว่ามันยังทำอะไรไม่เรียบร้อยอะค่ะ
อืมไม่มีโฉนดไม่เคยออกโฉนดมาก่อนใช่ไหม
ค่ะค่ะไม่เคยเลยค่ะ
ครอบครองที่ดินเปล่าอยู่นะสิ่งที่คุณ
อืม
ค่ะค่ะ
ควรต้องระวังนะสิ่งที่สิ่งที่ควรระวังนะก็คือระวังการถูกแย่งสิทธิการครอบครองนะที่ดิน
จะ
อื
เปล่าเนี่ยหนึ่งปีก็
ม
เอา
เรียบร้อยเลยนะครับและยิ่งปล่อยทิ้งร้างด้วยนะครับระวังเรื่องนี้หนึ่งนะครับเรื่องที่สองถ้าจะไปขอ
เออ ค่ะโทษทีนะคะ บ้านมีบ้านอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่ก็ปีเป็นบ้านร้างอยู่ที่ที่ตรงนั้นนะคะ
ก็นั่นไงที่ผมพูดเมื่อกี้ไงทิ้งร้างไงครับไม่มีการครอบครองไงครับคน
อืมค่ะ ก็ไม่มีคนไปอยู่ไงอืม
อ๋อ
อื่นเข้าไปแย่งสิทธิ์หนึ่งปีนี่ก็เอาไปได้เลยนะครับ
เพราะว่าไม่มีโฉนด
เอ
อ๋อ
อืม
อเพราะฉะนั้นก็
แล้วจะทำยังไงดีคะ
ก็นี่ไงที่จะพูดต่อเนี่ยคุณถามแทรกซะก่อนนะก็เลยหยุดหยุดฟังก่อนนะว่าจะถามว่าไงอ่ะ
ค่ะ
อืมก็วิธีการก็คือคุณป้าก็ไปดูแลนะครับไปดูแลเป็นระยะระยะเลยนะบ้านก็ไปปรับปรุงเสียให้มีคนอยู่ได้นะจะให้ใครเช่าก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะอย่าทิ้งร้างไว้อย่างนั้นนะที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยหนึ่งปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเข้าไปอยู่ถือครองเนี่ยเขาก็ได้สิทธิ์เขาเลยนะ
ค่ะ
อ่านี่ต้องสิ่งที่ต้องทำไปล้อมรั้วไปทำอะไรเสียให้ถูกต้องครอบครองแล้วเฝ้าไปดูเป็นระยะระยะในระหว่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนการออกโฉนดนั้นน่ะต้องรอปีหน้าแล้วล่ะครับให้เขาเดินสำรวจ
ค่ะ อ๋อ
ไม่สามารถจะไปออกเป็นรายแปลงเฉพาะรายได้เพราะเป็นที่ว่างเปล่าก็ต้องรอให้เขาออกเดินสำรวจเสียก่อน
อ๋อ
ค่ะ
คุณป้าดูรายการนี้ไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวจะ
ค่ะ
อืม
ประกาศให้ว่าเขาประกาศเดินสำรวจบอกดินสามเมื่อไหร่
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมีความคืบหน้านะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
โครงการบอกดินสามของกระทรวงมหาดไทยอะนะ
ค่ะ ที่จะมีการออกสำรวจ
มหาดไทยนี่ก็
ค่ะ
พื้นที่
ประกาศเอาหน้าเดี๋ยวตั้งครึ่งปีนะเจ็ดสิบจังหวัดเราจะทำการเดินสำรวจทั่วประเทศเจ็ดสิบจังหวัดเอาหน้าแล้วนะแต่ปรากฏว่าจะ
ใช่ใช่ตอนนั้นที่เราโปรโมทอืม โอ้
ค่ะ
ทำเมื่อไหร่ปีหน้าโน่น
ปีหน้าหกห้าหกห้าพอหกห้าในช่วงไหน
บอกดินสามเนี่ยชาวบ้านก็รอกันไปเถอะ
พี่หนอมหกห้านี่ต้อง
ไอ้ไอ้บอกดินหนึ่ง
จ้า
ต้องรอดูอีกนะ
บอกดินสองมันมายังน้องนางวัดไม่เสร็จเลย
ใช่ใช่
อื
อ่ะนะคะ คุณป้าอย่าลืม
ม
ไม่ใช่
ที่พี่หนอมแนะนำนะคะ
ป้ารอนะป้ารอป้ารอป้ารอแต่ว่าไปไปป้องกัน
อืมไปทำอะไรบ้างนะ
จ้า
ดูแลไว้ก่อนนะไม่ได้นะป้าทิ้งไป
เออ
จ้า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 
ไม่เพื่อนเอาเสีย
จ้
ขอบพระคุณมาก
อืม
า
นะคะค่ะค่ะสวัสดี
สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ